ศรีโลพันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ คุณรัชนกนะครับได้รับรางวัลเพชรในเพลง2ครั้งด้วยกันก็คือรางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงจากเพลงรอที่ภูมิเรียงเมื่อปีพุทธศักราช 2549 อะไรนะฮะ รอที่ภูมิเรียง รอที่ฮะ อ๋อครับขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษโอ้แฟนคลับไม่ยอมเลยขออภัยขออภัยรอพี่ที่ภูมิเรียงนะครับและรางวัลชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง จากเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ถูกต้องแล้วเนาะ วันนี้จะมาขับร้องเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาและเพลงฝนตกในทะเลด้วย นะครับและต่อด้วยพี่จอยรวมมิตรคงชาตรีครับ ได้รับรางวัลเพชรในเพลงนะครับประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย3ครั้งด้วยกัน รางวัลชนะเลิศในปี 2558 จากเพลงกระเป๋าสมปองนะครับ รางวัลรองชนะเลิศปี 2559 จากเพลงพระแอบและ พุทธศักราช 2563 จากเพลงฝันที่รอ วันนี้นะครับพี่จ่อยจะร้องเพลงให้ฟังถึง2เพลงด้วยกันก็คือเพลงลูกทุ่งคนยากและเพลงทำบุญร่วมชาติครับ
ค่ะต่อจากนั้นนะคะคุณใบเฟิร์นสุทธิยารอดภัยค่ะได้รับรางวัลเพชรในเพลงชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงเมื่อพุทธศักราช 2558 จากเพลงทวงรักฝากลมวันนี้จะมาขับร้องเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งและเพลงส้มตำค่ะและศิลปินท่านสุดท้ายในช่วงนี้นะคะเห็นป้ายไฟอยู่ตรงขวามือนะคะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะคือคุณกิตติทัศน์แก้วอุทัยหรือว่าคุณทัศน์เพลงเอกนั่นเองนะคะซึ่งหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีนะคะตอนนี้จะบอกว่าคุณทัศน์ดังมากดังจริงๆนะคะได้รับรางวัลเพชรในเพลงรองชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายเมื่อพุทธศักราช
มากๆ
2566 จากเพลงหนึ่งราตรีวันนี้ค่ะจะมาขับร้องเพลงหนึ่งราตรีและเพลงคำรักค่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ง่วงนอนเลย แม่ตุนง่วงนอนเลย
สวัสดีค่ะ เขียนติดฟ้า ว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้า มัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจ สอบหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่ายจะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้ เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นให้หอ ลบเลือน น้องอ่อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังพังจะย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยนักร้องเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปร้องดังๆด้วยกันเลยนะคะ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกข
ทยอย ส่งคืน ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณรอยยิ้มและก็เสียงปรบมือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รัชนกศรีโลพันธ์นะคะ นักร้องในสังกัดของบริษัทแกรมมี่โกลด์ค่ะ นกต้องกราบสวัสดีท่านอธิบดีกรมศิลปากรนะคะ กราบสวัสดีท่านรองนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้บริหารทุกๆท่าน ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตเพชรในเพลงวันนี้ด้วย และที่สำคัญขอบพระคุณพี่มอนนะคะ พี่สาวที่น่ารัก ผู้อำนวยการสำนักเขตสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์นี่พยายามท่องของพี่ไม่อยากให้ผิดที่เอ่ยชื่อยาวหน่อยเพราะว่าพี่เป็นคนประสานทุกอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดให้น้องสาวได้มารับใช้ให้มาร้องเพลงต่อหน้าท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ <laughs> และก็ทักทายไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กับบทผลงานเพลงแรกเมื่อสักครู่เขียนฝันไว้ข้างฝาเพลงนี้เรียกว่าเป็นเพลงประจำตัวที่คุณครูสลาคุณวุฒิเขียนให้ เหมือนชีวิตจริงของนกเลยค่ะนกขอส่งต่อกำลังใจผ่านผลงานเพลงนี้ไปถึงทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงในค่ำคืนนี้ที่นกนำมาฝากเพลงนี้เป็นผลงานเพลงในอัลบั้มเดี่ยวชุดที่2นะคะเป็นสไตล์บทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตสำเนียงใต้ เพลงนี้ชื่อว่าฝนตกในทะเลค่ะ ท่านไหนรู้จักท่านไหนร้องได้ช่วยนกร้องไปด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นพูดติดติดขัดขัดเลยนะคะ <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วย ฝนตกในทะเลค่ะ นานเท่าไรที่ฉันต้องคอย ทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร หรือว่าฉันเดียวไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอ รอใคร ทำไมไม่รักกันบ้าง สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่าอยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง และสุดท้ายเธอต้องยอม บอกใจให้ยอมปล่อยวาง เพราะฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ คนไม่รักก็คือไม่รัก ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนานฉันมันก็ไม่ไหว คนที่รักเธอข้างเดียว รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งแท้ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ รอบต่อไปพร้อมกันดังๆนะคะ เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ พอเธอพอยิ่งรักเธอต่อยิ่งเสียใจ กราบขอบพระคุณรอยยิ้มและเสียงปรบมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากท่านอธิบดีนะคะ ท่านรองอธิบดีตลอดจนท่านผู้บริหารทุกท่านกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ทั้งที่อยู่ที่งานและก็รับชมอยู่ทางบ้าน และที่สำคัญค่ะ ขอบพระคุณดนตรีเพราะๆนะคะ ที่บรรเลงโดยวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากร ขอบพระคุณอาจารย์และดนตรีทุกท่านด้วย ทีมงานเวทีแสงสีเสียงทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ